พรรคนี่น่าเลือกมากเลยอะสุดยอดเลยนโยบายดีฮะผมชอบครับ
ทางสว่างเดินสะดวกน้ำประปาฟรีกะลีฟรี
จริงนะ
มาแล้วเนี่ย
สวัสดีทุกคนนะครับ ครับโอ้ยขยันขันแข็งกันดีเหลือเกิน
ครับผม
ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะครับผมก็ทีมใหม่นะฮะที่จะลงมาดูแลทุกๆท่านนะครับจำได้ไหมครับเบอร์เบอร์อะไรครับ
เบอร์สองครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
เฮ้ยพี่ชื่ออะไรนะ
เมธาฟ้าแวบ
อ๋อเมธาฟ้าแวบๆสมัยก่อนนั่งไลฟ์สดร้องเพลงแต่ตอนนี้มาลงการเมืองท้องถิ่นแล้วก็อีกชื่อหนึ่งฝากไว้ด้วยนะวงเล็บชูก้าฮากุบกิบ จำง่ายๆจำง่ายๆใครเดือดร้อนอะไรบอกผม
หนูค่ะหนูเดือดร้อน
เฮ้ยหนูเดือดร้อนอะไร
หนูเดือดร้อนนะคะพอดี
พูดถึงเนื้อถึงตัวเลย
หนูโสดนะคะหนูเหงา
เอาหนูเหงาเหรอ
หนูแบบไม่มีแฟนอะ
เหงาเหงา
หนูกินข้าวคนเดียว
อ๋อเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเลือกผมนะกับทีมงานนะเดี๋ยวผมจะทำโครงการเพื่อนพาเพื่อนกินข้าว
ก็ดีนะคะแต่ว่าหนูแบบเวลาหนูอาบน้ำอะหนูอาบน้ำคนเดียวอะค่ะแบบหนูหนูอาบน้ำแล้วมันไม่ใส่เสื้อผ้าใช่ไหมคะแล้วมันก็แบบ
ไม่ต้องทำโครงการไปเดี๋ยวนี้เลย
ท่านจะไปไหนครับ
ไปถูหลังให้
จตุรงค์ดงขี้เหล็กมาแล้ววันนี้มาเอาใจพี่น้องหลายๆคนจะทำให้ชุมชนที่ดงขี้เหล็กร่ำรวย
สวัสดีครับทุกๆคนครับยินดีที่ได้เจอครับ
ท่านทำอะไรอ่ะ
ทักทายไปพี่น้องประชาชน
ท่านมาคุยกับผมเลยตอนซ้อมอ่ะท่านไปยกมือได้ยังไงมันเป็นฝรั่ง
ผมก็ขอฝากทีมของผมไว้ด้วยแล้วกันนะฮะเบอร์สองนะฮะนโยบายของผมนี่ก็อยากจะให้ท่านได้รู้แล้วก็ได้ยินนะฮะทุกนโยบายที่พูดไปทำจริงครับ
ผับปิดตีสองนักร้องปิดตีสี่โสเพณีปิดตีห้าเหล้าป๊อกเด้งให้ลงกัญชงกัญชาเปิดทั้งวันทั้งคืน
พรรคนี่น่าเลือกมากเลยอะสุดยอดเลยนโยบายดีฮะผมชอบครับ
ทางสว่างเดินสะดวกน้ำประปาฟรีกะลีฟรี
จริงนะนโยบายเด่นมาก
เดี๋ยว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 เขาไปทำไมเขาเลี้ยงกะหรี่มันหนูมัน
อ๋อหนูเป็นค่ะ
เป็นอะไร
เออเป็นก็ไม่ได้ตังค์เขาให้ฟรี
ของเราเป็นยังไง
น้ำจะไม่ท่วมเพราะเราจะสร้างประตูน้ำ
เฮ้ย กั้นเลย
ดีเลยดีเลย
ประตูน้ำ
น้ำจะไม่ท่วมอีกแล้ว
หลัดหลัด
ประตูน้ำเราไม่สร้าง
เราจะสร้างแพลตินัมติดแอร์
แบรนด์เนมเต็มเลยใช่ไหม
มันก็ไม่ได้ดิบได้ดีอะไรมากมายหรอกโอ้โหแค่นี้ถ้าคุณจะสร้างแข่งกับผมนี่คุณฝ่าเอาเอ้ยไปไหนแล้ว
อยู่นี่
เอาลงไปไปนั่นน่ะ
อยากเที่ยวกะหรี่ฟรี
เฮ้ย
เอาในแพลตินัมเลย
มานี่แค่แพลตินัมทำเป็นมาคุยถ้าอย่างนี้นะเดี๋ยวผมจะสร้างตึกใบหยกกันน้ำเลย
ใบหยกเลยใบหยกเลย
ตึกใบหยกมันจะสูงขนาดไหน
ผมจะสร้างตึกใบกะเพราผมจะสร้างตึกใบกะเพรา โอ้ใบท่านเบามากเลยครับโอ้ใบท่านเบามากเลยครับ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี